5. การสูบบุหรี่ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อปอดและหัวใจ แต่ยังทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ การศึกษาพบว่า ผู้ที่สูบบุหรี่มีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่าผู้ที่ไม่สูบถึง 30% การสูบบุหรี่ทำให้หลอดเลือดแคบลง ส่งผลให้เลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง ทำให้สมองเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น 6. ความเหงาและการแยกตัวจากสังคม การขาดการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของการอักเสบในร่างกายและสมอง ซึ่งการอักเสบเรื้อรังนี้สามารถทำลายเซลล์ประสาท และรบกวนวงจรประสาท ทำให้เสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมในอนาคต การอยู่คนเดียวและขาดการสื่อสารกับคนอื่นๆ อาจส่งผลให้สุขภาพจิตเสื่อมลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าและวิตกกังวล